ครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองพระสมเด็จเกศชโยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ครับท่านประธานครับ กับรายงานผู้ตรวจการแผ่นดินประจำปีงบประมาณ 265 ทั้งหมด 348 หน้าผมอ่านครบทั้งหมดนะครับไม่ได้อ่านหน้าสุดท้ายอย่างเดียวเพราะเขาเขียนว่าออกแบบและจัดรูปเล่มโดยใครอย่างไรแต่ผมมี4ประเด็นด้วยกันครับที่อยากจะพูดคุยสอบถามแล้วก็เป็นประเด็นที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับประเด็นที่1ครับท่านประธานครับประเด็นนี้จริงๆอยากจะนำเรียนท่านประธานไปยังตัวแทนผู้ตรวจการแผ่นดินและก็อยากให้ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินได้นำเรียนต่อท่านประธานเพราะเป็นประเด็นที่พูดถึงเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆครับ ในบรรดาเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆนั้นมีการแบ่งหมวดหมู่ออกเป็นทั้งหมด32ประเภทของหน่วยงานด้วยกัน ทั้งหมดทั้งมวลผมติดใจอยู่หน่วยเดียวครับคือหน่วยที่25รัฐสภาและหน่วยงานในฝ่ายรัฐสภาครับ ปรากฏว่า นึกว่าเป็นเรื่องที่เราใช้กลไกของเราในการส่งต่อไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งต่อไปยังศาลต่างๆเหมือนที่ท่านสมาชิกบางท่านได้อภิปราย แต่เมื่อย้อนกลับไปดูหัวเรื่องครับก็เขียนว่าเรื่องร้องเรียนที่ดำเนินการแล้วเสร็จจำแนกตามหน่วยงานที่ถูกร้องเรียน ถ้าอ่านกันตามตัวอักษรภาษาไทยไม่มีภาษาอังกฤษปนเลยก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยถูกร้องเรียนอยู่ทั้งหมด14เรื่องด้วยกันใช่หรือไม่ และ14เรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องแบบใดประการใดท่านประธานทราบไหมท่านประธานรัฐสภาทราบไหมแล้วมันมีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราหรือไม่อย่างไรหรือเป็นปัญหาในระดับเจ้าหน้าที่เป็นปัญหาอาคารสำนักงานเป็นปัญหาวัสดุอุปกรณ์เป็นปัญหากฎหมายแบบใดประการใดผมคิดว่านี่เป็นประโยชน์ครับที่ท่านประธานเองก็จะได้ถือโอกาสนี้ในการทราบท่านอาจจะทราบอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกพวกเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องแบบใดนั่นเป็นประการที่1ครับ ประการที่2ท่านประธานครับปกติแล้วเวลาที่ผมพูดถึงเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียน ในอดีตที่ผ่านมาผมก็บอกว่าแค่มีสายด่วนก็ดีใจแล้วครับสายด่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินนี่ผมก็ขออนุญาตโฆษณาไม่เอาเงินนะครับเดี๋ยวจะผิดกฎหมายปปช. สายด่วน1676แต่ละปีมีเรื่องรับกันมาเยอะไปหมดเลยครับปี2564 6,313 เรื่องปี2565 9,056 เรื่อง ก็ยินดีและดีใจครับเพียงแต่ว่าในการแบ่งประเภทหมวดหมู่เนี่ยนะครับมันมีคำว่าโทรกลั่นแกล้งหรือโทรผิดเนี่ยเป็นหลักพันเลยนะครับท่านประธานตกลงนี่ call center โทรหาผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่ามันมีพี่น้องประชาชนมีคนที่โทรกลั่นแกล้งโทรผิดกับท่านจริงๆผมก็อยากรู้คำตอบว่าเวลาท่านบอกว่าไอ้มีคนโทรกลั่นแกล้งโทรผิดกับท่านเนี่ยมันเป็นแบบใดประการใด แต่เหนือไปมากกว่านั้นครับก็คือเรื่องของระบบแอปพลิเคชันครับพวกผมเป็นสมาชิกรุ่น generation ก่อนหน้านี้พวกผมก็เริ่มงงพรรคก้าวไกลเองก็มีหลายระบบเลยนะครับวันนี้ใช้ Google Chat ในการติดต่อถ้าเป็นกทมใช้ Traffy Fondue นี่ออกเสียงเป็นแบบภาษาฝรั่งเศสมี Discord ที่ใช้ต่างๆผมก็ไม่มั่นใจว่าในกรณีของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยท่านมีระบบรับเรื่องร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชันอื่นหรือไม่ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ 02... ไม่ใช่แค่สายด่วน 1676 แต่มีระบบแบบอื่นหรือไม่ถ้ามีระบบแบบอื่นที่เป็นประโยชน์นำมาแชร์กันครับนำมาแลกเปลี่ยนกันแบบนั้นพี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบว่ามันมีระบบอื่นๆผมทำประเด็นเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมซึ่งวันนี้เป็นวันยุติการตั้งครรภ์สากลนะครับสายด่วนเนี่ย1663 หรือแอปพลิเคชันอื่นๆพี่น้องประชาชนใช้มากกว่าสายด่วนของหน่วยราชการอีกนี่ก็ต้องขออนุญาตโฆษณาไปถึงประเด็นในวันนี้ที่เป็นวันที่ 28 กันยายนนั่นเป็นประการที่ 2 ครับ ประการที่ 3 ท่านประธานครับ ผมเองเป็นคนอ่านรายละเอียดครับแล้วแน่นอนเวลาที่ผมตั้งคำถามผมก็จะชื่นชมว่าหลายเรื่องของผู้ตรวจการที่มีการเสนอเชิงระบบนั้นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็ก จริงๆท่านทำงานอาจจะมากกว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกนะครับเพราะวันนี้เขายังถามเลยว่าระบบคุ้มครองเด็กของกระทรวงพม.คืออะไรแต่พวกท่านเนี่ยมาศึกษาปัญหาเชิงระบบครับแล้วก็มีอยู่ข้อหนึ่งศึกษาน่าสนใจนี่โชคดีวันนี้ผมนั่งข้างสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรต้อง ไม่ขอประทานโทษที่เอ่ยนามนะครับสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเคยอยู่ในกรรมาธิการการศึกษาผมเป็นอนุดูเรื่องสวัสดิภาพนักเรียน มันมีอยู่ข้อหนึ่งครับที่พูดถึงการศึกษาเชิงระบบในปี 265 ถึง 266 และมีประเด็นเรื่องข้อที่ 4 ที่บอกการศึกษามาตรการทางกฎหมาย เพื่อคุ้มครองเด็กเล็กในสถานศึกษา อ่านแบบนี้ปุ๊บในฐานะเป็นพ่อคนในฐานะที่ต้องดูแลเด็กๆในประเทศไทยสนใจขึ้นมาทันทีเอาแค่เบื้องต้นก็พอครับแต่ขอรายงานฉบับเต็มฝากส่งไปที่บ้านผมหน่อยขอที่อยู่จากสภาได้ครับอยากจะรู้เบื้องต้นว่าไอ้การศึกษาเชิงระบบการคุ้มครองเด็กเล็กในสถานศึกษาที่ท่านบอกว่าดูกฎหมายเนี่ย ท่านกำลังดูอะไร ดูพรบคุ้มครองเด็ก246ซึ่งกระทรวงพม.20 ปีไม่ยอมแก้ ดูพรบการศึกษาปฐมวัยดูพรบการศึกษาปี242หรือดูอะไรแบบใดประการใดแล้วเป้าหมายของการศึกษาจะอย่างไรครับ เด็กเล็กถูกใช้ความรุนแรงในโรงเรียนก็มีเล็กๆเลยถูกประเด็นเรื่องของผู้ดูแลที่อาจจะไม่มีทักษะในการดูแลก็มีเงินอุดหนุนค่าหัวค่าอาหารกลางวันก็มีระบบที่จะส่งเสริมพัฒนาการเด็กก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าในเมื่อท่านบอกว่านี่เป็นปัญหาเชิงระบบก็ต้องขอความชัดเจนว่าไอ้ที่ท่านกำลังศึกษาเรื่องมาตรการทางกฎหมายซึ่งผมเข้าใจว่าจะนำไปสู่เรื่องของระบบการคุ้มครองเด็กเล็กในสถานศึกษานั้นด้วยคืออะไรแบบใดประการใดขอเล่มเต็มส่งผ่านประธานก็ได้ครับสักเล่มหนึ่งได้ไหมเผื่อพวกผมจะได้นำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของพวกเราในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนในด้านการคุ้มครองเด็กนั่นเป็นประเด็นที่3ครับ ประเด็นที่4ท่านประธานครับ ขออนุญาตช้านิดนึงนะครับเปิดไปเปิดมาหาไม่เจอครับนานๆอภิปรายทีครับท่านประธานครับ เป็นเรื่องปัญหาเรื่องเดียวแต่ผมคิดว่าสะท้อนเรื่องใหญ่มากครับคือประเด็นที่4การดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการศึกษาในเรื่องที่6เรื่องที่6คือการขอให้ประสานงานไปยังโรงเรียนของรัฐในพื้นที่เขตสายไหมนี่วันนี้เพื่อนสมาชิกผมสสทิตินันธรรมทิตินันนี่สายไหมนะครับกรุงเทพมหานคร เพื่อรับบุตรสาวของผู้ร้องซึ่งไม่มีสัญชาติไทยไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์เข้าเรียนชั้นอนุบาลหรือชั้นประถมศึกษาปีที่1ท่านแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องใช้เวลา2วันเป็นประโยชน์มากครับก็คือโรงเรียนแห่งนี้พูดกันง่ายๆคือไม่รับเด็ก ที่ไม่มีสถานะเข้าเรียน แต่เรื่องเดียวแบบนี้นี่คือ1ใน438โรงเรียนสังกัดกทมยังไม่รู้ว่ามีโรงเรียนแบบนี้ในประเทศไทยอีกมากน้อยขนาดไหนยังไม่รู้ว่ามีเด็กที่ไม่มีสถานะแต่พอเข้าไปเรียนแล้วมันต้องลงระบบรหัสที่เรียกว่า generate code หรือตัว G สสอาจารย์อจวงบารมีวัยจงเจริญเสนอญัตติต่อสภาแห่งนี้ไว้บอกต้องการศึกษาตัว G อย่างเป็นระบบผมคิดว่าท่านประธานกรุณานิดนึงครับว่าให้ตัวแทนผู้ตรวจการท่านบอกหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้กรณีปัญหาหนึ่งเรื่องอันเนี้ย ที่เขตสายไหมเนี่ยนะครับถ้าท่านเปิดไม่ทันหน้า160ถึง161เนี่ย จะสะท้อนปัญหาเชิงระบบของประเทศอย่างไร พูดกันภาษาบ้านๆคือ education for all ท่านช่วยเราหน่อยถามกระทรวงศึกษาธิการว่าวันนี้ไม่มีเด็กคนใดที่ไม่มีหลักฐานแล้วไปโรงเรียนแล้วไม่รับ ไม่มีแล้วใช่หรือไม่ เมื่อเข้าไปโรงเรียนแล้วไม่มีตกหล่นที่จะออกรหัส G แล้วใช่หรือไม่จริงๆตกหล่นนะครับ 300,000 กว่าคนออกรหัส G 300,000 กว่าคนไปเรียนแค่ 100,000 ออกรหัส G ได้ 80,000 และเมื่อมีเลขรหัส G แล้วสามารถนำไปสู่การลงรายการสถานะบุคคลได้หรือไม่ ไอ้ 80,000 ที่ผมเอ่ยเมื่อสักครู่ไปลงสถานะเหลือเท่าไหร่นะครับอาจารย์จวง 30,000 คน นี่ต่างหากที่เป็นปัญหาเชิงระบบและเกี่ยวข้องกับเด็กทั้งประเทศครับผมรบกวนท่านประธานใช้เวลาไม่เกินเพื่อสมาชิกท่านอื่นเลยครับเอาตามกรอบเขาใช้เท่าไหร่ผมใช้เท่านั้นแต่ผมคิดว่า4ประเด็นที่ผมได้นำเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังผู้ตรวจการจะเป็นประโยชน์ถ้าท่านได้กรุณาขยายความแล้วเสนอต่อสภาแห่งนี้ท่านอย่าลืมรายงานเชิงระบบเรื่องเด็กเล็กนะครับขอสักเล่มหนึ่งครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมาก